อันไหนคือเลขหก เรามาฝึกเขียนกันเถอะค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ลำโพง ลองนับดูว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ ชุดเอี้ยม ถูกต้องค่ะ มานับกัน จอจาน มีทั้งหมดกี่ตัวอักษรคะ เจ็ด เลือกตัวเลขจากน้อยไปมาก เยี่ยมมากค่ะ เลือกตัวเลขจากน้อยไปมาก ถูกต้องค่ะ มาบวกกันค่ะ สุดยอดมากค่ะ มาลบกันค่ะ เก่งมากค่ะ มาบวกกันค่ะ เยี่ยมมากค่ะ มาลบกันค่ะ เก่งมากค่ะ สัตว์ตัวไหนใหญ่ที่สุดคะ ข้างไหนหนักกว่ากันคะ เยี่ยมมากค่ะ อันไหนสูงสุดคะ ถูกต้องค่ะ
หนูรู้หรือไม่ว่าสัตว์ตัวไหนที่วิ่งเร็วสุดคะ
เก่งมากค่ะ ใช้เครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ เพื่อเปรียบเทียบจำนวน สุดยอดมากค่ะ ใหญ่กว่าเบอร์ไหนคะ หก ถูกต้องค่ะ กรุณาต่อจุดเข้าด้วยกันเพื่อเป็นเส้นตรง ดีมากค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ที่ไหนคะ ยังไม่ถูกต้อง อันนี้คือ วงกลม รูปข้างบนมีร่างเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ เชื่อมต่อภาพที่เกี่ยวกัน เก่งมากค่ะ
จับคู่ที่ถูกต้อง
สีม่วง ห้าเหลี่ยม สีฟ้า หัวใจ สีแดง หัวใจ หนูลองวาดส่วนที่เหลือของวงกลม สุดยอดมากค่ะ นำตัวเลขไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องบนนาฬิกา สิบสอง
โมง
เจ็ด
โมง
หก
โมง
เก่งมากค่ะ นาฬิกาเรือนไหน เป็นเวลาเดียวกับนาฬิกาข้างบนคะ เก่งมากค่ะ นาฬิกาเรือนไหน เป็นเวลาเดียวกับนาฬิกาข้างบนคะ สุดยอดมากค่ะ